เมื่อวานเก๋ก็ทำไปทิ้งแล้ว ก็ถ้ายังไม่ได้กินก็มากินวันนี้ได้เลยนะคะ หรือใครจะกินซ้ำเลยก็ได้นะคะ ทั้งสองวันเลย อันนี้เราจะไม่ขยี้นะคะ เราจะปล่อยไว้เป็นแพรๆแบบนี้สักหน่อย มันไม่รู้จะเป็นแพรหรือเปล่า หอมเลยค่ะ หอมหอม เอาเหลืองๆหน่อยกรอบๆหน่อยนะคะ ใครยังไม่ได้กินมากินได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออยู่กันหน้าเตาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อน ขอบคุณนะคะ ที่แวะมากินด้วยกันนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เหลืองแล้วค่ะ เหลืองแล้ว เหลืองแล้วค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็เหลืองแล้วค่ะ หรี่ไฟได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกเราก็เอาแค่พอ เขาเรียกว่า นี่ ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมสับที่เราสับไว้นะคะ แล้วก็ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอก น้ำปลา หยอดสัก2หยด พอนะคะ หอมเลยค่ะ ให้มันคลุกเคล้ากับกระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้ว มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันได้เลยนะคะ อีกหนึ่งจานนะคะ Thank you so much นะคะ นี่ อันนี้เราจะเอาถั่วงอกลงไปก่อนนะคะ ถั่วงอกลงไปก่อน แล้วก็เอาเป็นแพรๆเหลืองน่ากินมากๆ มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ แล้วจานที่สอง จานที่สองเสร็จแล้ว <laughs> Thank you so much นะคะ ไวมากๆเลยใช่ไหมคะ ไวจริงๆ ไวเหมือนโกหกนะคะ จัดพื้นที่แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาผักชีโรยหน้าก่อนนะคะ ตัวนี้ ชีที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ ตามด้วยพริกไทยนะคะพริกไทยป่นนะคะ <laughs> ใช้มือเลยใช้มือ <laughs> พริกไทยป่นนะคะ นี่หอมมากๆ เสร็จแล้วจานที่สอง น่ากินไหมคะ ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ PP double P นะคะ Hello hello my friend good afternoon <laughs> good afternoon และขอบคุณนะคะ PP double P เนาะ P P 3ตัวเนาะ Thank you so much I love you นะคะ Welcome to Kae Channel นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งโต๊ะกินกันเลยนะคะ วันนี้เรามี2เมนูนะคะ เป็น2เมนู เป็นลูกหม่อนนะคะ ที่เราไปเก็บมาเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ตัวเดี๋ยวขออนุญาตล้างมือนิดนึง แล้วก็หอยทอดนะคะ เดี๋ยวเรามากินไปพร้อมๆกันนะคะ กินไปพร้อมๆกันเลย มาค่ะ ขออนุญาต ขออนุญาต <laughs> ตามมาค่ะ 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 นี่นะคะ เรามานั่งกินที่เก่าเวลาเดิมของเรานะคะ ที่เก่าเวลาเดิมมองเห็นไหมคะ เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่นะคะ เนี่ยถึงได้ว่านั่งทำที่โต๊ะแล้วมันไม่ต้องยุ่งยากไง มันเดิน มันกินได้เลยไง <laughs> อันนี้เราก็ต้องเดินไปเดินมา